หาเดา ไปฟังคำใบ้ดีๆมันค่อนข้างชัดเจนมากนะ ค่อนข้างชัดเจนมาก ค่อนข้างชัดเจนมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ ไปหา search เอา ก็แน่นอนไม่รู้ ไปหาดูเอาไปหาฟังคำใบ้เอา ไปฟังคำใบ้เอาค่ะ แล้วก็ คิดพิจารณา นะคะ โอเค โอเค อย่ามาว่าฉันไม่ได้พูดอะไรนะฉันไม่ได้พูดอะไรนะ ฉันไม่ได้ว่าเด้ ฉันไม่ได้บอกว่าใครนะ เพราะฉะนั้นไปเดากันเอาเอง ไปฟังคำใบ้ ใบ้ว่าบ่มีชุดนอนอันนั้นตัดไป ไปฟังคำใบ้ มีบ้านมีรถเรียนไปน้ำเอียงกับบ่ฮู้ แล้วก็อะไรอีกนะ คำใบ้อันอีกอันหนึ่งนะเด็ดมาก ประโยคนั้นเนี่ยจันว่ามัน นั่นแหละ คำใบ้ของป้าจ้อยชัดเจนมากก็ค่อนข้างชัดเจนนะ ค่อนข้างชัดเจนนะคะ เล่าเบาเรื่องแม่ประธานออกมาเบาเรื่องที่เกิดดราม่าแล้วแม่ประธานไปคุยกับติ่งอดีตลูกสะใภ้ว่าบ่มีคนไหนดี กว่า อดีตลูกสะใภ้แล้วเพราะเขาเป็นแม่ของลูกพนาโออิปสาท บ่มีผู้ใดดีคือแม่ของลูก โอ้สมพอละเนาะ สมพอละเนาะอัน เขาเห็นอันลูกจะขวางว่าปานนันน่ะ จะมันดีค่ะ โอ้ถ้าลูกสะใภ้ดีอ่ะ ทำไมมันมาถึงจุดนี้ ประสาท คนที่มีบ้านมีรถมีเงินเก็บเป็นล้านแม่หน่วยกดไลค์ให้แล้วนะคะแม่จิราผอ นั่งสมองกลับพอโอ้ยเอาขึ้นมาได้แล้วจ้าเอาขึ้นมาได้แล้ว เข้าใจแล้วว่าผู้ใดสงสัยแต่ละวันนั้น แล้วแต่บอกกล้าคอมเมนต์ อีกมื้อนั้นน่ะฉันพุ่งประเด็นไปที่นางเหมือนกันนะแต่ฉันก็แบบไม่แน่ใจฉันก็เลยบอกฉันก็เลยบอกคิดอย่างบ่เนี่ยฉันก็เลยบอกคิดอย่าง แต่ ไปได้มาแล้ว <laughs> ไปได้คำตอบมาแล้ว ไปได้คำตอบมากก็เลยรู้สึกว่า เออว่ะ มันก็ใช่อย่างที่เราคิดจริงๆด้วย หรือ กับสมองนางไบโพล่าโอ้จักกะยังบุ แม่ผีบ้าสมองกลับ โอ้ย เดี๋ยวเว้าฮอดก็สิว่าดามงดราม่าอย่างซั่นนะ ก็แล้วแต่ ก็ดีแล้วล่ะก็ให้นั่งอยู่นั่นล่ะให้นั่งอยู่เป็น นั่นแหละให้นั่งอยู่เลี้ยงลูกนั่งอยู่ ทั้งพี่ล่ะดีแล้ว บ่ต้องเป็นยุ่งอิหยังอยู่ในบริษัทเขาดอกเพราะบริษัทเขาน่ะคือแค่อะไรบริษัทเขาอ่ะ คือบริษัทเขาตอนนี้กำลังไปได้ดีบ่มีคนมาคัดขา บ่มีคนมายุ่งเพราะฉะนั้น ก็นั่งอยู่ตรงนี้ก็ดีแล้วเลี้ยงลูก นะไม่ใช่ทิ้งลูกไปอีกอะไรประมาณเนี้ย ฉันก็งงว่าสิอยากกลับไปอยู่กับลูกคนนั้นอิหยังคักแท้ลูกอยู่ทางนี้ตัวน้อยๆคือบ่เลี้ยง แม่นบ่ล่ะ หันยามนั้นว่าฮักลูกคิดถึงลูกแต่ก็ทิ้งลูกไปเด้ ทิ้งลูกไปเป็นปีบ่ ไปสร้างวีรกรรมหลายจน ลูกชาย ถีบกลับมาฟินแลนด์เว้ย คือบ่ขอเงินนำอดีตลูกสะใภ้ ใส่ละเฮ้อเป็นตาซังคักก็จังว่าอยู่ ฉันเลยนึกถึงลูกชายไงแม่ฉันเลยนึกถึงลูกชายว่าป๊าดนางต้องรับนางต้องเป็นกระโถนแบบ ให้ใครต่อใครก็ไม่รู้อ่ะ คือนาง ตัวนางเองอ่ะต้อง บอบช้ำขนาดไหนอ่ะ ฮะต้องบอบช้ำขนาดไหนเหรือแบบ ขนาดฉันออกมาพูดเนี่ย ฉันยังไม่ได้ออกมาพูดเลยนะฉันแค่มาแบบ ซาวเสียงนะแม่เมื่อวานเนี่ยฉันแค่ซาวเสียงนะ ฉันดูทิศทางลมนะเมื่อวานเนี้ย คือ ขนาดฉันยังแค่นี้แล้วคิดดูมันสิเป็นล่มขึ้นอันเบื้องสูงลงเบื้องต่ำเด้อ <sighs> ไม่คิดถึงแค่ว่าใน ถ้าเราเป็นลูกชายอะแม่งคือกูต้อง รองรับไว้หมดอะไรอย่างเงี้ย คิดว่าคงไม่เยอะถ้าเยอะมาลีคงลงแล้วใช่อีนี่ถ้าคนเยอะมันลงตั้งแต่หัววันแล้วค่ะ มันรู้สึกผ่อนคลายลูกเพราะฉะนั้นนั่งพูดในห้องน้ำคนเดียวก็ช่วยได้ ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่อยากบอกคนอื่น ไม่เราก็คุย เราก็คุยแบบกับคนที่เราเปิดได้ไง เราก็คุยกับคนที่เราเปิดได้ถ้าใคร เปิดไม่ได้เราก็ไม่เปิดอะไรเงี้ย เห็นหน้าลูกชายแล้วสงสารเพราะเขาต้องทนทุกข์ใจกับเรื่องราวต่างๆขนาดไหน ใช่ คือ เขาก็รู้ว่ามันเป็นอะไรยังไงแล้วเราออกมาตีประเด็นอย่างเงี้ยดราม่ามันก็ขึ้นมาอีกมันก็กลายเป็นแบบ ให้มันไม่พูดมันจะได้แบบ ไม่ ลุกลามอะไรประมาณนี้ละมั้ง ตาจ้อยเป็นคนอดทนสูงตั้งแต่แม่ให้เลี้ยงน้องแต่ตาจ้อยไม่เคยบ่นไม่เคยพูดถึงแม่ในทางไม่ดี ไม่เห็นด้วยที่ออกมาโพสต์แบบนั้นค่ะมันเป็นผลเสียต่อตาจ้อยมากกว่า อาจจะมองว่าเราปกป้องคนของเราแต่มันทำให้ตาจ้อยเสียกว่า ต้องบอกว่าตาจ้อยอยู่ได้เพราะ FC เพราะฉะนั้นนะในมุมมองของเลดี้นะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าดราม่าโน่นนี่นั่น น้องอยู่ได้เพราะ FC FC รักน้อง FC สนับสนุนน้อง ไม่ว่าจะอะไรก็ช่างน้องผ่านไปได้ทุก เขาเรียกอะไร ทุกเหตุการณ์เพราะอะไรน้องชีวิตน้องไม่ได้ขึ้นอยู่กับ คนจ้างงานนะเว้ยคน เฮ้ยคนต้องโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คนจ้างงานหมายถึงว่า คนจ้างงานในที่นี้หมายถึงว่า จ้างงานแบบเหมือนน้องต้องอาศัยการรีวิวน้องต้องอาศัยการ ไปแมทช์ไปโน่นไปนี่ไปนั่น แต่งานน่ะ เอาจริงงานที่น้องได้มาทุกๆวันเนี้ย เพราะอะไรเพราะคนที่เขาจ้างเขามองแล้วว่าฐาน FC ของน้องอ่ะแข็ง ลูกชายเราเป็นคนที่ฐาน FC แข็งมาก ในวงการเนี้ยพูดได้เลยว่า FC น้องแข็งมาก แข็งเวอร์ แข็งแบบ ที่สุดในประเทศอ่ะ เราลองมองไปดูสิ คนอื่นๆนะ มี FC บ้านไหนที่แบบแข็งเท่าลูกชายเราบ้าง ถ้าลูกชายเราจะล้มนะบอกเลยล้มบนฟูกมีแต่แม่ๆนี่โอ้โห สนับสนุน นี่เป็นร้อยล้านพันล้านได้ย้อนอย่างย้อน FC เพราะฉะนั้นถ้า มันจะเกิดอะไรขึ้นก็ช่าง FC อุ้มเอา เหมือนคือเขาไม่ได้ทำงานกับสมมุตินะสมมุติเขาไม่ได้ทำงานกับช่อง3ช่อง5ช่อง7อะไรประมาณเนี้ย คือช่อง3ช่อง5ช่อง7ต้องป้อนงานให้ถึงจะมีงานถูกต้องไหม แต่ลูกเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับ สังกัด ลูกเขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับสังกัดเด้ ลูกเขาขึ้นอยู่กับ FC เพราะฉะนั้นลูกชายถึงว่ารุดฉันกำลังอารมณ์กำลังขึ้น อารมณ์กำลังขึ้น วันนี้ไลฟ์สดตาจ้อยสงสารนางมากไม่ร่าเริงเหมือนทุกวันเลยพอ ก็น้ำมันท่วมปากน้องพูดไม่ได้ ถ้าพวกฉันไร้สาระนะน้องเขาฟาดไปแล้ว นั่งกับน้ำท่วมปากคือกัน ตื่นมาเช้าเข้าห้องน้ำพอได้ฟังบ้าง <laughs> พูดไม่ได้ ก็ตดออกมาค่ะ เนาะ คือเอาอีหลีซะส่งผลเสียนะ ลูกชายเรานี่แทบไม่มีผลเสียเลยนะ แม่ลองคิดดูนะแม่ลองคิดดูนะ นางไลฟ์สด นางไลฟ์สดคนเดียวอ่ะนางไม่ต้องมีใครมา แมทด้วยเลยนะ นางยังไลฟ์สดคนเดียวได้เป็นล้าน ถูกต้องไหม นางไลฟ์สดคนเดียวได้เป็นล้าน นะนางบ่ต้องเอาผู้ใดมานั่งนำ นั่งขายกับแม่แซมกับแม่เดี่ยว ยอดขายยังเป็นล้าน ไม่จำเป็นต้องเอาผู้ใดมาเลย ไปนั่งไลฟ์กับคนในบริษัทก็ได้นั่งไลฟ์กับนัตตี้นะ ยอดตั้ง 6-7 แสน ดาราบางคนยังทำไม่ได้เลย คนที่มาจินกับหน้ายังเฮ็ดบ่ได้อยู่ไลฟ์สดคนเดียวยังบ่ได้หอนนั่นอยู่ เอ้าอันนี้ให้เว้ากันบ่ ให้พูดถึง เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าโอ๊ยลูกเราจะเสียไม่เสียหรอกจ้าเพราะอะไรรู้ไหม ลูกเราอยู่กับ FC ถ้า FC รัก FC สนับสนุนไม่มีใครทำลายลูกเราได้ค่ะ อีหลี บ่มีผู้ใดเฮ็ดทำลายลูกเขาได้แม่คิดดีๆนะ คิดดีๆนะ ลูกเราไม่ได้เกิดมาจากช่อง3ช่อง5ช่อง7ถูกต้องไหม ลูกเขาไม่ได้เกิดมาจากนั้นลูกเราเกิดมาจากพวกเราแม่แม่ FC แม่แม่เป็นคนตัดสินใจแม่แม่เป็นคนให้เงินค่ะ แล้วบัดนี้ คนที่เขาเห็นศักยภาพ คนที่เขาเห็นศักยภาพสมมุติช่อง3 Workpoint หรืออะไรใช่ไหม โอ้ยเด็กคนนี้ฐาน FC เยอะถ้าเราเอาเด็กคนนี้ไปจัดคอนเสิร์ต นั่น FC จะซื้อตั๋วบอจะว่า ซื้อสิเพราะอะไร FC เนาะ FC เขาเปย์ นี่ทำอะไรออกมานี่ ฟินแห้งกับบ่มีขาย กาแฟเบิร์ด ข้องคิมเบิร์ด อีหลี ถ้าคิดถึงผลประโยชน์นะ เพราะฉะนั้นลูกเข้าน่ะบ่เสียหรอกจ้าฉันบอกเลยลูกเข้าบ่เสีย ถ้ามองในเรื่องธุรกิจนะลูกเราไม่เสีย แล้วอย่างนี้ใครจะกล้าเข้ามาเป็นเพื่อนกับน้องล่ะคะ FC ฝั่งเราก็อย่าไปด่า ใครเลยค่ะเราอาจจะไม่พอใจแต่เราไม่จำเป็นต้องไปด่าเขาเพราะมันจะทำให้ตาจ้อยเพื่อนไม่มีใครกล้าเข้ามาแม่ ทุกวันนี้น้องระวังมากนะ แล้วคนเราเอาจริงแม่ คนเฮา หมู่ก็บ่ได้สำคัญอหย่างขนาดนั้นดอก ในความรู้สึกฉันนะ ลูกชายเราอะ ลูกชายเราเป็นคนที่แบบมีแม่แม่ FC ที่รัก ไปไสนี่มีแต่ โอ้ คนแล่นหุ่ม โอ้ย ไปไสมีแต่คนแล่นหุ่ม ผู้บ่าวผู้สาว ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้กลางวัย แล่นหุ่มว่าซั่น ถ้าลูกเราจะมีเพื่อนนะแม่ เยอะแยะ เยอะแยะ ไม่จำเป็นต้องคนในวงการก็ได้ แม่เชื่อ แม่ ลูกเราอยู่ในจุดที่มีแต่คนวิ่งเข้าหานะแม่ เออ ลูกเฮานี่อยู่ในจุดที่มีแต่คนแล่นเข้าหาเด้ แล้วคิดดูลูกเรากว่าจะคัดคนมาแต่ละคนน่ะ เออ ทุกมื้อนี่มีแต่คนแล่นเข้าหา เพราะหยัง เพราะทุกคนที่วิ่งเข้าหาได้แสงจากนาง ได้งานจากนาง ได้โน่นนี่นั่นหนึ่ง โอ้ย กะอย่าหลุดดีหลาย กะอย่าหลุดดีหลาย จะหลุดดีหลายเถาะ FC ตาจ้อยหนักแน่นมาก ความสนับสนุนตาจ้อยสุดๆ อีหลี